สวัสดีครับรถไฟไทยอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งหนึ่งเก้า Overpass สิบเก้า พอดี พาพี่สุวรรณกับช่างแป๊บมาเช็ค เขามาหาที่ไว้หมด อ๋อแมคโคร
มาเทสหลุมนี่
อ๋อ
หลุมนั้นเสร็จแล้ว
ตอนที่ป๋าข้ามไปนะ
นั่นแหละผมเดินข้าม ไอ้ไอ้พวกนี้มันทุกวันนั่นนี่ พวกพม่ามันไหลลุดขึ้นขึ้นขึ้นนั่นเลย
ไปละกวักมือละครับ พาไปชมวิวต่อ ลุยกันต่อนะครับเพื่อนๆ Overpass สิบเก้า อาร์ บี หนึ่งหนึ่งเก้า Overpass สิบเก้า พาไปลุยนะครับเพื่อนๆวันนี้